สวัสดีครับพวกผม Pmc Fighter ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ แคลน โอราเคิล ทิงค์แทงค์ เหมือนเดิม แต่เป็นในส่วนของสายเมกัสนะครับผมน่ะ โอราเคิล ทิงค์แทงค์ มีตั้งหลายสายเลย มีทั้งซูซาโนโอ มีเมกัส มีวิช มีซึคุโยมิ แล้วก็ อ่าเทพธิดา อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เดี๋ยวว่าค่อยไปดูตอนท้ายคลิปแล้วกันนะว่าเป็นสายอะไรอีกสายหนึ่งก็หัว topic หลักในวันนี้ก็จะเป็นเพนทากอนเมกานะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า หลายๆคนอาจจะเคยผ่านหน้าผ่านตากับนางคนนี้มานะครับผม คือเป็นอีกจำไม่ได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง meta หรือเปล่าเนาะที่ว่าสมัย บี ที ศูนย์สามศูนย์ห้าเนี่ยมันมาใหม่ๆ ก็เอาเป็นว่า deck นี้จะน่าสนใจยังไง ก็เอาเป็นผมบอกตรงคร่าวๆว่ามันตีมากกว่า One Carry On สอง drive นะครับผมเป็นเจ็ด drive check นั่นเองได้สูงสุดเนาะในการโจมตีของ Pentagon Megas ก็ เอาเป็นว่าไปดูในส่วนของคลิป Deck Profile และ Combo Test กันเลย เกรดสามใบแรกที่จะแนะนำก็คือ อ่า Pentagon Megas นะครับผม ก็ได้ว่าเป็นอีก unit หนึ่งตัวที่ตี drive check สู้กับ วัน เค ได้นะครับผมเขามีการโจมตีถึงห้า drive check กันเลย skill ของ Pentagon นะครับผมความสามารถก็คืออ่า skill แรกก่อน Continue Vanguard ผล power ของ trigger คุณที่คุณ drive check จะพบเคิร์ฟอ่าจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน จะกลายเป็น trigger ลูกละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับผม แล้วก็ skill เก่งก็คือ Auto Vanguard เมื่ออยู่ในนี้โจมตีค่า cost คือ soul blast หนึ่งการ์ดเกรดสามทิ้งการ์ดจากมือห้าใบ และ unit นี้ drive บวกสามจนจบการต่อสู้ แล้วก็จำนวนการ์ดที่ต้องทิ้งจากมือเนี่ยจะลด ลงนะครับผมตามจำนวน อ่า rear guard แถวหน้าที่มีคำว่าเมกัสอยู่ทุกๆหนึ่งใบ ก็แสดงว่าเราจะทำการทิ้งการ์ดในมือแค่สามใบเท่านั้นนะผม เพราะว่าถ้าบอร์ดเต็มก็คือ rear guard ที่เป็นเมกัสสองใบแถวหน้านั่นเอง ก็ติดไว้เลยผมกับอ่าเพนทากอนเมกัส เกรดสามใบต่อไปก็จะเป็น ฟูจิริเมกัสนะครับผมใส่ไว้เลยสี่ใบฟูจิริเมกัสมากับชุดของ บี ที ศูนย์ ห้า นะครับผม ความสามารถคือ Active Van Rear One per Turn Counter Blast หนึ่งและ Soul Blast หนึ่งเป็นค่า cost Vanguard คุณหนึ่งใบที่มีคำว่าเมกัส ได้รับพลังเพิ่มขึ้น หมื่น และ drive บวกหนึ่งจนจบ turn เรียกได้ว่าสามารถทำให้เจ้าเพนทากอนเนี่ยตีประมาณ หกถึงเจ็ด drive check ได้เลยนะครับผม ก็ติดไว้เลยกับฟูจิริเมกัส แล้วก็เมกัสใบที่สาม ก็จะเป็น Hexagonal เมกัสนะครับผม ขออนุญาตเอาเป็นใบไม่ฟลอยเนาะ เพื่อที่แสงจะได้ไม่สะท้อนกับกล้อง Hexagonal มีความสามารถก็คือ auto Vanguard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งดู top deck สองใบ และนำการ์ดเหล่านั้นเรียงไว้บนสุดของ top deck ของเรา จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ สามารถดูได้ผมว่าเราจะจั่วอะไรขึ้นมือนั่นเอง แล้วก็ auto van rear เมื่อคุณ drive check พบ trigger unit พลังอ่า unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn ก็เรียกได้ว่า เขาเรียกว่าไงดีล่ะ ถ้า vanguard เรายืนเป็นเพนทากอน แล้วก็ rear guard มีเฮกซาโกนอนเนี่ย trigger จะบวกขึ้นไปอีกมหาศาลเนาะ ก็เรียกได้ว่าแทบจะเหมือน God Hand นะครับผม แค่ดูเหมือนนะ แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่เหมือน ก็มีเท่านี้สมสำหรับเกรดสามต่อไปที่เกรดสองกันเลย เกรดสองชุดแรกก็จะเป็น Triangle อ่า ไม่ใช่ Triangle Rectangle Megas นะครับผม Rectangle ใส่ไว้เลยสี่ใบ หาได้จากไหน หาได้จากชุดของ วี ที ดี ศูนย์ ห้า ผมก็เก่าแล้วแหละ หรืออ่าไม่แน่ใจนะว่าชุดของ ซี ดี ศูนย์ สาม จะมีหรือเปล่า ก็ skill ของ Rectangle นะครับผมมีความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งดู top deck สองใบนำการ์ดเหล่านั้นเรียงไว้หัวกอง แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ก็เหมือนกับ Hexagonal นะครับผมแต่เป็นเกรดสองแล้วก็สามารถ auto rear guard skill ที่สองเมื่อคุณ drive check พบ trigger unit พลังเพิ่มขึ้นอีก ห้าพันจะจบ turn ก็เรียกว่าเป็น Hexagonal ที่ downgrade นั่นเองครับผม เกรดสองชุดที่สองก็จะเป็นอ่ารอมบัสเมกัสนะครับผมใส่ไว้เลยสามใบรอมบัสมีความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard มีคำว่าเมกัสในชื่อการ์ดจนจบการต่อสู้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน และถ้า vanguard ใบนั้นเป็นเกรดสามคู่แข่งจะไม่สามารถ intercept ได้ ก็เรียกว่ามาแก้เกม Protect ทูได้นะครับผม แต่จะมีใครเล่นหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยแหละ อย่างน้อยก็บวก ห้าพัน ก็ยังดีเนาะ แล้วก็เกรดสองชุดสุดท้ายก็จะเป็น <laughs> น้องแม่ชีคนนี้คนเดิมผมกับ Battle Sister Trifle นั่นเอง Trifle skill แรกก็คือ Auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ counter blast หนึ่งดู top deck สามใบอ่า call การ์ดที่คำว่า Battle Sister จากนั้นไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard แล้วก็เรียงที่เหลือไว้หัวกอง skill นี้อาจจะไม่ได้ใช้เนาะอาจจะใช้แค่เปิดดู top กอง แล้วก็เรียงหัวกองนะครับผม แล้วก็ auto rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตี ถ้าคุณเคยทำการดูการ์ดจากกองการ์ดคุณด้วยความสามารถของการ์ดใน turn นี้จนจบการสู้นั้นพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จากนั้นค่า cost คือ soul blast หนึ่งการ์ดเกรดสามคู่แข่งจะไม่สามารถทำการ call การ์ดที่ความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่อง guardian ได้นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเพนทากอนนะครับผมมันสามารถตีได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด drive check ครับผม เพราะฉะนั้นโอกาสเจอ trigger จะเยอะมากๆเลยเอาไทเฟิลมาเป็นตัวรับ trigger นั่นเองแล้วผมแล้วก็ห้ามพิทักษ์นะครับผมก็ใส่ไว้เท่านี้เลยสำหรับเกรดสองต่อไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งสำหรับสายเมกัสนะผมก็จะไม่ใส่ไม่ได้เนาะกับคอเร่เมกัสนั่นเองคอเร่เมกัสนะผมความสามารถคือ auto van rear เมื่อลงสนามดู top deck สองใบนำการ์ดเหล่านั้นเรียงไว้บน top deck ของเราแล้วผมห้ามเอาไว้ที่อื่นเนาะดูสองแล้วก็สามารถเรียงได้ลำดับได้นั่นเอง แล้วก็ skill ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่เขาระบุไว้คือ สามารถลำดับการอ่าลำดับลำดับ skill ตามใจชอบนะครับผมคือ ถ้า ride ทับการ์ดที่ความสามารถเมื่อถูก ride ทับ คุณสามารถใช้งาน skill vanguard ก่อนก็ได้ หรือใช้งาน skill ของ rear guard ก็เอ้ยของการ์ดตัวเริ่มของเราก่อนก็ได้นะครับผม แต่ก็แนะนำให้ใช้งาน skill ของคอเร่ก่อนนะผม เพราะว่าการจั่วขึ้นมือใบนั้นอาจจะเป็นใบที่เราต้องการเล่นก็ได้ หรือว่าจะเป็น trigger ไว้หัวกองก็ได้นั่นเอง เกรดหนึ่งชุดที่สองก็จะเป็นอ่าเพนเน่เมกานะผมเพนเน่เมกาความสามารถเดียวก็คือ auto rear guard เมื่อคุณ drive check พบ trigger unit พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn ก็ยิ่งเจอ trigger เยอะนะผมพลังก็จะยิ่งทวีคูณนั่นเอง เจอหนึ่งบวกห้าเจอสองบวกสิบเจอสี่บวกสองหมื่นอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เกรดหนึ่งชุดสุดท้ายก็จะเป็นกระต่ายขาวอินาบะนะครับผม ถามว่าใส่มาทำไมอินาบะ อินาบะความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost vanguard เกรดสามค่า cost คือนำการ์ดหนึ่งใบจากมือเข้าสู่ soul และจั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็ skill นี้ผมเอามาใช้ลักไก่ในการเอาเกรดสามเข้า soul นั่นเองนะครับผม เพราะการเล่นเป็นเพนทากอนเมกัสเนี่ย เราต้อง soul blast การ์ดเกรดสามเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าความสามารถเนี่ย มันไม่พอต่อความต้องการที่เราต้องใช้ในการ skill ของไทเฟอร์นะครับผม ผมเลยเอามาใส่เป็นอินาบะแทน อย่างน้อยการที่ว่า vanguard โจมตีเนี่ย หลังจากที่มัน boost เสร็จแล้วอ่ะ เราจะได้เอาเกรดสามเข้า soul ได้นะครับผม แล้วก็ให้ไทเฟิลตีและ soul blast เกรดสามเพื่อให้พิทักษ์อีกทีนึงนั่นเอง เป็นไงซับซ้อนไหมก็ใส่ไว้เท่านี้ผมสำหรับเกรดหนึ่งต่อไปที่ Trigger Set กันเลย Trigger Set ใบแรกครับผมอ่าเราเริ่มที่ตัวเริ่มก่อนแล้วกันก็เป็นโลเซนเมกานะครับผมอ่าลองจินตนาการภาพคุณมิสกิเป็นโลเซนเมกาสิ
ทีนี้ก็ลองจินตนาการ นึกภาพมิสกิจังที่ ride เป็นโรเซนเมกัส
ฮะ อืม
เจอ
คุณชินน่ะเงียบไปเลย
ครับผม
แล้วก็โดนมิสกิ super kick ใส่นะครับผมโรเซนเมกัส art นี้มาจาก ที ดี นะครับผม ความสามารถก็คือเมื่อถูกได้ทับเจอหนึ่งถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้รับหนึ่ง quick shield อ่าแล้วก็เป็นในส่วนของ heal trigger ผมกับสเฟียเมกัสก็ใส่ไว้เลยสี่ใบ ติดเมกัสเนาะก็ใส่ไว้ จากนั้นก็เป็นมหากาพย์ critical นะผมก็อย่างที่เข้าใจกันว่า Oracle เนี่ย ส่วนใหญ่จะใส่เป็น cri สิบสองแล้ว ยกเว้นอีสายวิที่ผมใส่เป็น cri หกดอหกนะ อ่า cri ก็จะเป็นดาบเทวะคุซานากิ Oracle Guardian ไนเกะแล้วก็ไซคิกเบิร์ดนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเพนทากอนเมกัสไรโหนะผมเจ็ดไดไม่ออก trigger สักใบให้มันรู้ไปนะครับผม ก็มีเท่านี้เลยต่อไปที่ Combo Test กันเลย เข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันนะครับ เช่นเคยผมทำการ set up มือขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการเล่นนั่นเอง ก็ในเมื่อเราพร้อมแล้วก็จะมาเริ่มผม Stand up Vanguard โลเซนเมกัส Stand and Draw น่าลืมสับกองขอสับกองแป๊บหนึ่ง ให้ตายเถอะ ต้องมาทำนี้ทุกคลิปเลย โอเค Stand and Draw Ride เป็นคลอเร่เมกานะผม ผมเลือกใช้งาน skill คอเร่ก่อน ดู top สอง เอาวางไว้หัวกองครับผม แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบจาก skill ตัวเริ่ม ผมด้วยบทบาท player one เนาะคู่แข่งตีมารับ damage นะ damage check heal trigger โอ้ยไม่รู้เลยอะไร นี้เริ่ม turn คู่แข่ง stand and draw ครับผม อ่า ride ครับผมเป็น rectangle megas ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ call กระต่ายขาวอินดาบะโจมตีหมื่นเจ็ด drive check ไม่มี trigger คู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่นเนาะอ่า damage check ไม่มี trigger อ่ะเริ่ม turn stand and draw ทีนี้ครับผม ride ครับผมอ่าเป็น Hexagonal Megas Imaginary Gift Protect หนึ่งนะครับผมชึบทีนี้ Hexagonal นะ skill อะหนึ่ง counter blast ดู top สองเอาวางไว้ที่เดิม และจั่วการ์ดหนึ่งใบ อันนี้ Protect ผมขออนุญาตวางนี้ เนื่องจากเป็น sleeve ลายเดียวกับกองการ์ดเนาะจริงๆ มันใช้ไม่ได้แหละ แต่ผมชอบ อ่า call เป็นฟูจิริเมกัสอะหนึ่ง counter blast อะหนึ่ง soul blast Vanguard ที่มีคำว่าเมกัสหนึ่งใบได้รับพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นและหนึ่ง drive check นะครับผม ขอลูกเต๋าแดงแทนจำนวน drive เนาะตอนนี้เป็น triple drive ละ Battle Phase ยังดีไหมอ่ารอ call ลอมบัสเมกัสอะ Battle Phase อะเอา Vanguard ตีก่อน พลังสองหมื่นบวกหมื่นสามหมื่นสามหมื่น triple drive อะ trigger จะออกลูกละห้าจะออกลูกละหมื่นห้าผมที่ Vanguard drive check first check ครับผม heal trigger ก็ฟื้นฟูหนึ่ง damage พลังผมจะโยนให้กับรอมบัสครับผมรอมบัสจะเป็นบวกหมื่นห้าแทน ใช่ไหมไปหนึ่งนะอ๋อ unit นี้พลังเพิ่มห้าพันอ่ะ เป็น เป็นสามหมื่นห้าพลังรอมบัสหนึ่งหมื่น second check คีย์ครับผมคีย์ให้กับ Vanguard พลังให้กับรอมบัส แล้วก็ third check ครับผม ไม่มี trigger จากนั้น skill ของอินาบะเอาเกรดสามเอาการ์ดหนึ่งใบเข้า soul ผมเอาเป็นเพนทากอนเข้า soul อะจั่วหนึ่ง เอาฟูจิริตีหนึ่งหมื่นสองพันรอมบัสตีพลังสามอ่าสองหมื่นเก้าพัน skill บวกห้าพันนะผม ห้าม intercept เป็นสามหมื่นสี่ทีนี้คู่แข่งตีมาก็ขออนุญาตรับ damage เล่นไปถึงห้า damage แล้วกันหนึ่งคีสองคีสามไม่มีสี่ไม่มี โอเค นี่ก็เริ่มเริ่ม ride phase ต่อ stand and draw ride ครับผม อ่า เป็น Pentagon Megas Protect หนึ่ง แล้วก็ Text Con นะผม trigger จะออกลูกละหมื่นห้านั่นเอง ทีนี้ครับผมเราก็จะทำการ call เป็นฟูจิริเมกัสเช็ค soul ให้เรียบร้อยครับผม skill ของฟูจิริเมกัสนะจ่ายตัวจ่ายตัวละครั้งเลย จ่ายสอง counter blast soul blast สอง Vanguard บวกสองหมื่นแล้วก็สอง drive check เป็นสี่ drive นี่ก็เอาเป็นสลับตำแหน่งนี้ อืมเอาเราเอาชัวร์ดีไหมอ่า call เป็น rectangle skill ของ rectangle นะหนึ่ง counter blast หนึ่ง soul blast อ่ะ soul blast เกรดสามทิ้งไปเลย ดูสองอ่ะไว้หัวกอง และจั่วรอมบัสขึ้นมือ ชึบอันนี้โอเค turn นี้มีการดูการ์ดแล้วเนาะเพราะฉะนั้น call เป็นไทเฟิลนะครับผม แรงกว่ารอมบัสแน่นอน skill ไทเฟิลนะผม ก็ผมเลือกที่จะไม่ใช้เนาะเปลือง counter blast battle phase อะหนึ่งนะเอางี้นี่นี่ call ไทเฟิลอีกตัวหนึ่งอะอันนี้คือท่านี้กะเอาชนะชัวร์เนาะ vanguard โจมตีอะพลังอ่า skill soul blast หนึ่งเฮ้ยเราไม่สนแล้วว่าว่าจะเป็นว่าจะเป็นเมกาแถวหน้าหรือเปล่า ทิ้งมือห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผม vanguard บวกสาม drive อันนี้คือแบบ YOLO เนาะแบบไม่สนคือกะเอาปิดเกมชัวร์ห้าบวกไปห้า drive เอ้ยบวกไปสาม drive ครับผมเป็นเจ็ด drive check นั่นเองอ่ะ first check คีครับผม ผมให้คีทุกอย่างลงกับไทเฟิลนะ แล้วก็พลังของ trigger จะบวกเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นบวกเพิ่มอีกห้าพันหมื่นห้าหนึ่ง cri second check คีครับผม คีพลังให้กับไทเฟิลตัวซ้ายมั่ง third check ไม่มี fourth check heal trigger ครับผมฟื้นฟู damage ก่อน พลังผมก็ให้ไทเฟิลตัวตัวขวาสลับตำแหน่งสลับที่ไปเรื่อยครับผม อ่า fourth fourth ไปแล้ว fifth คีครับผม คีพลังให้กับไทเฟิลตัวขวา หนักขวาไปเลย ตัวตัวแต้มเขาเขาพลังหมด อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า six ไม่มี final ไม่มี เอาขึ้นมือครับผมทั้งหมดเลยเจ็ด drive check เมื่อกี้ อ่ะทีนี้ก็จบการต่อสู้ที่ boost และตีครับผม เอาเกรดสามหนึ่งใบเข้า soul เอาเป็นไทเฟิลตัวนี้ตีด้วยกันแรงสุด ไทเฟิลโจมตีบวกห้าพันนะผม soul blast ใกล้เกรดสามห้าพิทักษ์นับพลังของไทเฟิลกันนะ อ่าหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นใช่ไหมหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นบวกอีกหนึ่งหมื่นสี่พันเป็นเอ้ยห้าหมื่นบวกอีกเก้าพันเป็นห้าหมื่นเก้ามีสามคลิห้าพิทักษ์มันก็จะอะไรประมาณนี้สำหรับความขี้โม้ของเพนทากอนเมกัสก็อันนี้อย่าหาทำแล้วอย่าหาทำตามผมเลย ถือว่าผมมาเล่นเอาหาให้ดู เข้าสู่ช่วงของท้ายคลิปกันเลย เป็นไงบ้างครับในส่วนของ Oracle ทิงแทง สายเมกัสของ Pmc Fighter เนาะก็เป็นอีกหนึ่งสายของ Oracle ทิงแทง ที่เคยเคยเป็น meta ปะวะไม่แน่ใจว่าเคยเป็น meta หรือเปล่านะแต่ที่ว่า มีลูกเล่นคือการไดโหดเหมือนโกรธใครมานะผมเรียกว่าตีสูงสุดเจ็ดไดเช็คอย่างที่ผมทำแบบโมโมให้ดูเลยนะครับผมตีมากกว่า วัน เค สองไดแต่แลกกับการที่เราต้องทิ้งมือถึง ห้าถึงสามใบนะครับผมถ้าหากเงื่อนไขมันครบนั่นเอง คือถ้าถ้าอยากดูอย่างในตัวของอ่า combo test เนี่ยคืออันนั้นคือ YOLO นะผมคือแบบอยากปิดเกมแล้วคือเอาไทเฟิลสองข้างเลยยอมทิ้งมือห้าใบอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ลูกเล่นหลักก็จะเป็นการให้เพนทากอน ได้เช็คแค่นั้นนะผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ลูกเล่นหลักนึงก็คือการดู top deck แล้วก็จั่วขึ้นนะครับผม ก็ทำให้มือเราบวกได้เรื่อยๆเนาะ หรือเปล่าวะไม่แน่ใจก็คงไม่มีอะไรแหละสำหรับอ่า Oracle ทิงแทง ก็ถ้าจำผิดจะเหลืออีกสายหนึ่งสายหรือสองสายแหละมีสาย สายแล้วเนี่ยสายน้องคนเนี้ย ชื่ออะไรเนี่ยเทพธิดาแห่งการเก็บเกี่ยวอันอันอุดมสมบูรณ์โอโตโกะซาฮิเมะนะครับผมใครเป็นคนตั้งชื่อวะก็จำได้ว่าเคยเห็นในกลุ่ม คิว แอนด์ เอ เนาะคืออยากเล่นสายนี้ของน้องก็ผมพอนึก list ออกแหละแต่ไม่รู้ว่าจะเก่งหรือเปล่า แล้วก็สายของซึคุโยมินะครับผม ก็ ทนทนดู Oracle ทิงแทงไปก่อนเนาะเพราะว่า คือไหนๆผมก็มาทำ Oracle ทิงแทงแล้วคือแบบไม่ใช่ clan ที่แบบใครๆก็จะถามผมมันเป็นถ้าพูดง่ายๆคือมันเป็น clan ที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเนาะ Oracle ทิงแทง ส่วนใหญ่จะหนัก clan อื่นซะมากกว่าก็เอาเป็นว่าผมทำให้ดูแต่ละสายไปเลยแล้วกันเนาะเพื่อให้ เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาเห็นและคิดถึง unit เหล่านี้กลับมาดูนั่นเอง ก็สำหรับคลิปวันนี้ไม่มีอะไรแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับ Pmc Fighter เนาะก็คลิปหน้า Deck Profile หน้าอาจจะเป็น My Turn Z ชุดใหม่หรือไม่ก็เป็น อ่า Oracle อีกสองสายนะครับผมก็สำหรับวันนี้ Pmc Fighter ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ